ก็อธิบายเรื่องไตนะครับ ไตของมนุษย์มีกี่ข้างครับ สองข้างนะครับ บางคนเกิดมามีไตข้างเดียวได้ไหมครับ ได้เยอะแยะเลย นะหรือว่ามีไตเล็ก หรือว่าไตมีถุงน้ำ อันนั้นถือว่าเป็นโรคพันธุกรรม แต่ทุกวันที่ฟอกอยู่เนี่ยไม่ใช่โรคพันธุกรรม เป็นโรคอะไรครับโรคทำเอง ผมก็จะอธิบายวิธีแก้ไขเรื่องโรคทำเองที่ทำให้ไตเสื่อมนะ จะรู้หน้าที่ไตให้ดูภาพนี้ อันนี้เป็นภาพวาด ไตเนี่ยก็จะมี อยากดูไตจริงๆไหมฮะ ให้ไปซื้อเสี่ยงจี้หมูดู อันนี้คือไตเลยเหมือนไตคนเป๊ะเลยขนาดเท่ากันด้วย ในไตก็จะมีขั้วสามขั้ว ขั้วแรกสีแดง เสี่ยงจี้ไม่มีสีแดงนะฮะ มันจะเป็นหลอดหลอด แต่ที่รูปวาดเนี่ยเพื่อให้เข้าใจ หลอดสีแดงคือเส้นเลือดแดง ที่นำเลือดจากหัวใจทำนำเลือดจากหัวใจเข้าไปเลี้ยงไต หลอดสีน้ำเงินคือหลอดเลือดดำ ที่นำเลือดแดงที่ผ่านไตแล้วขับปัสสาวะออกมาแล้วกลับไปสู่หัวใจ หลอดสีขาวด้านล่างคือหลอดที่รวบรวมน้ำปัสสาวะจากไต เพื่อไปเป็นฉี่เพื่อฉี่ทิ้งออกมา ให้ท่านดูรูปขยายนะครับ จากไตเนี่ยมันจะมีลูกศรขยายขึ้นมาเห็นไหมฮะ มันจะมีหน่วยอันเนี้ย มันมันขยายขึ้นมาล้านเท่า จริงๆแล้วมันเล็กมากมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น พอขยายล้านเท่าเป็นรูปวาดเนี่ย หน่วยอันเนี้ยเราเรียกว่าหน่วยไตหน่วยเนี้ยคือตัวที่เป็นตัวที่กรองปัสสาวะให้เรามีน้ำฉี่ออกมา มันก็เป็นตัวย่อส่วนของไตข้างหนึ่ง ไตหนึ่งข้างจะมีหน่วยไตประเภทนี้ประมาณหนึ่งล้านหน่วย เราเรียกหน่วยพวกนี้ว่าเนฟรอน จำยากไหมครับเนฟรอน จำยากท่านจำมาว่ารังนกกระจาบ เวลาสื่อสารกับผมเรียกว่ารังนกกระจาบฉันเหลือเยอะไหม ถ้าคนไตสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมี รังนกกระจาบหนึ่งล้านรัง รังนกกระจาบหนึ่งล้านรังแต่ละรังเล็กไหมครับเล็กมากเลย ถ้ารังนกกระจาบเล็กอะไรจะเล็กครับ ไอ้ที่มาทำรังนกกระจาบมันคือหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำมันก็จะเล็กด้วย ถ้ามันเล็กด้วยมันจะเสียยะง่ายไหมครับเสียง่าย อะไรบ้างครับที่ทำให้มันเสีย ดูต่อไปนี้เลยครับสิบสองสาเหตุ สาเหตุแรกก็คือเรื่องโรคเบาหวาน ดังนั้นคนเป็นเบาหวานก็จึงทำให้ไตเสื่อม เพราะว่าคุมน้ำตาลไม่อยู่ หลอดเลือดที่มันเล็กหนึ่งในร้อยของเส้นผมเองนะฮะ ที่ประกอบเป็นรังนกกระจาบที่กรองปัสสาวะเรามันก็จะฝ่อ ฝ่อจากน้ำตาลเนี่ยที่มันสูง อันที่สองก็คือเรื่องของโรคความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงก็จะดันให้หลอดเลือดเสีย หลอดเลือดมีที่ไตอย่างเดียวไหมครับที่เล็กๆมีที่ตาด้วย เคยได้ยินคำว่าเบาหวานขึ้นตาไหมฮะ เบาหวานลงไต ไอ้ที่มันขึ้นมันลงเนี่ยเพราะแบบเนี้ย เพราะที่ตาก็มีหลอดเลือดฝอย แต่ไม่ค่อยได้ยินคำว่าเบาหวานขึ้นสมองใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้จริงๆนะฮะ คนเป็นเบาหวานเยอะๆสมองก็จะเสื่อมเร็ว เดี๋ยวนี้คน โรคสมองเสื่อมเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะฮะความจำสั้นลง นะฮะ เป็นกันหมดเลยเพราะอะไรฮะหลอดเลือดฝอยมันเสีย ดังนั้น เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันต้องรักษาไหมครับ ต้องรักษาสิ ไม่รักษาแล้วก็เสื่อม แต่ทุกวันนี้รักษาด้วยข้อสาม คือกินยาต่อเนื่องเลย สุดท้ายเราก็เลยหนีไม่รอดเลย ถึงแม้จะรักษารักษาเบาหวานความดันแต่เรารักษาด้วยยา เพราะยาก็ทำให้ไตเสื่อม เราจึงไม่หลุดจากวงจร ที่ไตเสื่อมได้ ถ้าอยากหลุดวงจรไตเสื่อมให้ทำไงครับ ก็รักษาเบาหวานความดันด้วยเลยฮะ เอาเรามาเรียนกันวันนี้เรียนอะไรฮะ เปลี่ยนอาหารเป็นยา แล้วอาหารที่กินเนี่ยควรจะเป็นอาหารทำร้ายไตหรืออาหารฟื้นฟูไตครับ ฟื้นฟูไตเห็นทางออกยังคะเนี่ย กินแล้วเบาหวานลดกินแล้วความดันลดกินแล้วไตดีแล้วไตเราจะเสื่อมไหมครับ ไม่เสื่อม เรื่องอย่างนี้ไม่มีตำราแพทย์ครับ เพราะฉะนั้นหมอไตทุกโรงพยาบาลก็บอกว่าไตเสื่อมแล้วเสื่อมเลยฟื้นฟูไม่ได้ เพราะอะไรครับหมอห้องข้างๆหมอเบาหวานก็ยังจ่ายยาทำร้ายไต มันก็เลยแก้ไม่ได้ แต่ถ้าเราหลุดวงจรออกมาดูแลตัวเอง กินอาหารถูกต้องเบาหวานก็น้ำตาลปกติ ความดันก็ปกติยาก็ไม่ได้กินไตเราจะได้พักไหมครับ ไตเราก็ได้พัก ไตที่มันยังเสื่อมไปบางส่วนมันก็มีดีขึ้นได้ อันนี้เป็นข้อเท็จจริง แต่ว่าคนไทยขาดโอกาสที่ได้เรียนรู้ แล้วคนไข้นะฮะในร้อยคน จะมีโอกาสมานั่งฟังผมเนี่ยหนึ่งคนเอง เพราะอีกเก้าสิบเก้าคนก็ยังเชื่อว่าไตฟื้นฟูไม่ได้ เพราะคุณหมอรักษาก็มาเป็นสิบสิบปี คุณหมอก็ดีกรีเยอะจบเมืองนอก เป็นอาจารย์แพทย์ โรงพยาบาลหลังเบิ่มเลยนะฮะเข้าไปเป็นพันๆล้านเลยบางคนรักษาบำรุงราษฎร์สมิติเวชโรงพยาบาลกรุงเทพศิริราชรามา หมอทุกคนพูดตรงกันหมดเลยไตเสื่อมฟื้นฟูไม่ได้ หมอบุญชัยเป็นใครไม่รู้บอกว่าฟื้นฟูไต เพราะฉะนั้นคนไข้ก็เลยไม่มีโอกาส ก็คงรอเวลาฟอกไตอย่างเดียว ผมนึกบอกว่าสิ่งที่ผมให้ทดลองเนี่ยมันไม่มีเป็นพิษเป็นภัยเลย ทดลองท่านก็อะไรฮะ ในได้สิ่งที่มันเป็นของดีเข้าไป กินอาหารที่ถูกต้อง เบาหวานมันอาจจะลดไม่หมด อาจจะใช้ยาบางส่วนหรือใช้ พืชผักบางตัวที่เราคัดเลือกมา ให้มันมีลดฤทธิ์ลดน้ำตาลโดยตรงมันก็จะลดพวกนี้ลง อันนี้คือเจตนาที่ผมอยากให้คนไทยมีโอกาส ได้รู้ว่า เราไตเสื่อมเนี่ยเราจะมีความหวัง ไม่ใช่รอวันฟอกไตอย่างเดียวนะฮะถ้าเราลุกขึ้นสู้ โรคของเราเนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็มีโอกาสฟื้นฟูแล้วก็รักษาได้นะครับ ต่อมาข้อสี่นะฮะ เรื่องของประวัติ ครอบครัวที่บอกบางครอบครัวก็เกิดมาปุ๊บ ไตเรียกว่าไม่ครบสามสิบสองอาจจะเล็กอาจจะมีถุงน้ำ อาจจะมีข้างเดียว ถ้าดูแลตัวเองดีๆ ก็ไม่ต้องฟอกไตเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้อที่ห้าโรคแพ้ภูมิตัวเอง เดี๋ยวนี้เป็นเยอะมาก เป็นแล้วก็ต้องกินยากดภูมิกินสเตียรอยด์ มันก็ทำให้ไตเสื่อมภูมิคุ้มกันทำร้ายไตตัวเองก็ยิ่งเสื่อมเร็วไปใหญ่ ส่วนข้อที่หกก็คือการรักษามะเร็ง ด้วยเคมีบำบัด เคมีก็ทำร้ายเซลล์มะเร็งให้มันตาย แล้วก็ทำร้ายเราเกือบตายเหมือนกัน ส่วนไตเราก็เกือบตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นไตเราก็จะเสื่อมจากเคมีบำบัดด้วยนะครับส่วนข้อที่เจ็ดผู้ที่รับประทานอาหารโปรตีนสูง อันนี้สำคัญเลยครับ เอาความรู้มาใช้เลย ผมแบ่งอาหารสิบสองกลุ่ม อาหารโปรตีนสูงอยู่ในกลุ่มไหนบ้างครับ อ้าวลืมหมดเลยใครถ่ายรูปไปเอามาดูหน่อย กลุ่มห้า กลุ่มห้าที่ใช้ลดน้ำหนักด้วยจำได้ไหมครับ เพราะว่ามันมีโปรตีนแต่ว่าไม่มีแป้งแล้วก็ไม่มี ไขมัน โปรตีนที่มีแป้งและไขมันด้วยคือกลุ่มไหนครับ กลุ่มสิบเอ็ด ท่านอายุเยอะแล้วเนี่ยต้องควบคุมอาหารโปรตีนสูงด้วย สมัยก่อนเราจะมีความเชื่อว่า กินโปรตีนเยอะหมูเห็ดเป็ดไก่เยอะๆ เราจะแข็งแรงเราจะตัวใหญ่กินนมเยอะๆตัวใหญ่ ตัวใหญ่จริงครับ แต่ไตมันจะอยู่กับท่านไม่นาน เพราะว่ามันจะรับภาระหนักมาก เดี๋ยวผมจะมีเกณฑ์ให้รับประทานโปรตีน ได้ตามระดับไตที่เราทำงานได้อยู่นะฮะ ส่วนข้อที่แปดผู้ที่รับประทานอาหารรสเค็มจัด ถ้าเราเค็มแบบเค็มปี เค็มซดน้ำแกง มันจะถึงขั้นทำให้ไตทำงานหนักแล้วก็เสื่อมได้ แต่ถ้าเรากินอาหารสูตรของผม คืออะไรครับกินผักก่อน ถ้าผักสดมันจะมีเกลือไหมครับ ไม่มี ผักลวกผักจิ้มมีเกลือไหมครับไม่มี แล้วไอ้ที่เหลือท่านกินตามรสปกติอ่ะมันจะเกินไหมครับ ไม่เกินเห็นไหมเป็นทางออกง่ายๆเลย เป็นสูตรที่ท่านยังคงดำรงรสชาติเดิมไว้ได้ โดยเกลือไม่เกิน จึงให้ท่านมากินอาหารไม่ต้องปรุง นะกินอาหารสดผักสด แล้วมันก็ลดเกลือลง เห็นไหมกุศโลบายง่ายๆเดินตามทิศทางเนี้ย บางทีท่านหายป่วยโดยไม่รู้ตัวเลยทำไปทำมาหลายคนนะคนไข้ ครั้งแรกเนี่ยมาตรวจกับผมอ่ะมีอยู่สิบโรคหน้าเขียนเต็มไปหมด ไปทักห้าเดือนหกเดือนปุ๊บมาหลังๆจำไม่ได้แล้วตัวเองป่วยเป็นอะไรบ้างผมต้องมานั่งทวนอยู่พี่ไอ้นี่หายยังหายแล้วไอ้นี่หายยังหายแล้ว ถามหายเมื่อไหร่ไม่รู้อะ วันนี้มาแวะมาคุยแล้ว เพราะอะไรฮะมันเปลี่ยนตัวเองนะครับ ข้อที่เก้าผู้ที่มีอารมณ์เครียด ความเครียดทำลายเราทุกส่วน อย่างแรกที่ความเครียดทำลายเราคืออะไรทราบไหมครับ ความสุขไง ใครเครียดแล้วมีความสุขบ้างครับ ยกมือหน่อย ไม่มีนะ คงไม่มีมนุษย์ประหลาดนะ วันนี้อยากเครียดจังเลย อยากหาความสุขด้วยความเครียด มีไหมฮะ ดังนั้นถ้าท่านตัดความเครียดได้เนี่ย มันก็จะไม่มีทุกข์นะฮะ แล้วก็จะทำให้ร่างกายท่านไม่เสื่อมโทรม ไตท่านจะดีขึ้นด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจึงรักษาไตเสื่อมด้วยความไม่เครียด ไม่ใช่ความไม่เครียดของผมนะ ความไม่เครียดของคนไข้ ท่านจะกินอาหารที่หลากหลายมาก ไม่ต้องกินแต่ผักใบขาว นะผักสีห้ามกินไม่ใช่ทฤษฎีผม ห้ามกินผลไม้ไม่ใช่ทฤษฎีผม ท่านกินผลไม้และกินผักหลากหลายได้ ของผมห้ามอย่างเดียวคือห้ามซ้ำซาก ดีไหมฮะ ใครเป็นไตเสื่อมแล้วห้ามโดนห้ามนู่นห้ามนี่มีไหมครับ มีนะไม่กล้ายกมือนะ เพราะฉะนั้นต้องไม่เครียดด้วย ส่วนข้อสิบ ผู้สูงอายุ แก้ไงดีครับข้อนี้ ทุกคนต้องถึงวันนั้นเสมอ แล้วในห้องนี้ส่วนใหญ่ถึงแล้วด้วย แก้ไงดี สูงอายุแล้วไตเสื่อมนี่แก้ไงดีครับ ผมมีวิธีการ สนใจไหมครับ สนใจนะ ให้ไปเกิดใหม่ครับ ง่ายเลยไหมวิธีนี้ แต่ทำไหมครับ ไม่ทำ ถ้าท่านสูงอายุ แล้วท่านไม่มีข้อบนบน ท่านไม่ต้องฟอกไต อายุร้อยปีก็ไม่ต้องฟอกไต นะ ถ้าท่านไม่เป็นเบาหวาน ไม่เป็นความดัน ไม่ไปกินยา นะฮะ ท่านไม่เครียด นะ อาหารก็กินพอดี โปรตีนก็พอดี อายุร้อยปีต้องฟอกไตไหมครับ ไม่ต้อง เพราะฉะนั้นการฟอกไตอย่าไปโทษอายุครับ อายุ อายุหกสิบเลยต้องฟอกไต ไม่ใช่ ท่านทำข้ออื่นเต็มไปหมดเลย วันนี้ถ้าท่านไม่ทำข้ออื่นไตท่านดีขึ้นเลยนะ อันนี้หลายคนบอกว่าอยากมารู้นักว่า ศูนย์ธรรมชาติบำบัดเวเนสแคร์ฟื้นฟูไตได้ยังไง ก็ทำเรื่องพวกนี้แหละครับ ทำให้ไตมันดีขึ้น ส่วนข้อสิบเอ็ดคือโรคหัวใจเส้นเลือดอุดตัน เส้นเลือดสมองอุดตัน มันก็เป็นโรคเกี่ยวเนื่องมาที่ไตด้วย ส่วนข้อที่สิบสองเนี่ยเรื่องของโรคนิ่ว โรคทางเดินปัสสาวะ มันก็เกี่ยวเนื่องกันมา หลายคนบอกว่า อย่าสังเกตว่าไตเสื่อมสังเกตยังไง มีฮะ ปัสสาวะมีฟอง ปัสสาวะน้อย บวมตามขา โลหิตจาง ผิวหนังคัน หลายคนในห้องนี้ไม่มีหรอกครับ อาการเหล่านี้ แต่ท่านไตเสื่อมระยะสุดท้ายแล้ว คนจะมีอาการเหล่านี้ได้คือต้องฟอกไตแล้ว ดังนั้นการจะรู้ว่าไตเสื่อมจึงไม่ใช่การสังเกตอาการ ต้องทำไงถึงจะรู้ฮะ ตรวจเลือด ท่านตรวจดูค่า บี ยู เอ็น นะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นของเสียที่เกิดจากการกินโปรตีนกลุ่มห้าและกลุ่มสิบเอ็ด ใครอยากให้ บี ยู เอ็น ลดลง ท่านต้องกินโปรตีนลดลง ต้องไม่ไปกินไข่ขาวตามคำแนะนำของโรงพยาบาล อย่าไปกินไข่ขาวผสมน้ำข้าว อย่าไปซื้อโปรตีนแอมเวย์โปรตีนเอนชัวไอ้นู่นไอ้นี่มากิน มันจะยิ่งเร่งให้ บี ยู เอ็น สูงใหญ่ ไตท่านยิ่งเสื่อมใหญ่ อันนี้ขัดกับโรงพยาบาลเลยนะ เพราะโรงพยาบาลก็จะรักษาแบบนี้ ผมรักษาอีกทางหนึ่ง แต่ไม่ต้องกลัวว่าการรักษาไม่เหมือนโรงพยาบาล และจะเป็นหมอเอ่อและนอกคอก เพราะผมตรวจเลือดเสมอ ศูนย์ผมเนี่ยคือโรงพยาบาล ตรวจเลือดให้แบบชั้นนำเลย เพราะฉะนั้นมันจะรักษาด้วยข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นอย่าไปอัดโปรตีนเด็ดขาด ลูกกตัญญูอย่าไปซื้อโปรตีนให้พ่อแม่กิน นะ ให้ซื้ออะไรครับ ให้ซื้อผักสะอาดๆ ให้ซื้อผลไม้สะอาดทานนะครับ อย่าบำรุงท่านผิดเรื่องนะ เป็นการที่ และหวังดีแต่เกิดผลร้ายขึ้น ส่วนตัว ซี อาร์ ครีตินีน เป็นของเสียที่เกิดจากกล้ามเนื้อของเราเอง ตัวนี้เป็นดัชนีวัดความเสื่อม เพราะว่าของเสียในกล้ามเนื้อเรามันจะปล่อยเท่าๆกัน ส่วน บี ยู เอ็น ตามสภาพการกินโปรตีนมันจึงเป็นค่าที่แกว่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้ได้ว่าไตเราเสื่อม ก็คือการตรวจน้ำตรวจปัสสาวะ หาโปรตีนในปัสสาวะว่ามันรั่วไหม ถ้าโปรตีนรั่วแสดงว่าไตเราเสื่อม เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับต้องพึ่งโรงพยาบาล พึ่งการแพทย์แผนปัจจุบัน เพราะว่าไม่ต้องรอไปแมะมือ หมอจีนแมะมือปุ๊บรู้ว่าไตเสื่อมเนี่ย ผมว่าเซียนมากเลย แล้วรู้ระดับด้วยนะ แล้วจัดยาชุดมา ส่วนใหญ่ไตพังนะ พอเริ่มต้นก็ผิดแล้ว พอปวดหลังปุ๊บบอกไตเสื่อมเลย ไตเสื่อมไม่มีปวดหลัง ไอ้ปวดหลังนะปวดกล้ามเนื้อ ปวดกระดูก ปวดเอ็น ปวดข้อ นะไม่ใช่โรคไตเสื่อม ไตเสื่อมไม่มีอาการ รู้ด้วยการตรวจเลือดเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมารู้ว่าไตเราเสื่อมระดับไหน อันนี้ก็ต้องพึ่งการตรวจเลือดอีก เขาเรียกว่าดูค่า จี เอฟ อาร์ จี เอฟ อาร์ คือค่าเลือดผ่านไต อันนี้เป็นค่าคำนวณจากครีตินีน ไตระดับหนึ่ง คือค่า จี เอฟ อาร์ มากกว่า เก้าสิบ หน่วยมันวัดเป็น ซีซี ต่อนาที คือคำนวณว่าเลือดไหลผ่านไตมากกว่า เก้าสิบ ซีซี ต่อนาที อันนี้ถือว่าเป็นระดับของไตที่หายใจโล่ง เพราะว่าอีกนานมากเลยกว่าจะฟอก ส่วนระดับสอง ค่า จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า เก้าสิบ แต่ว่าสูงกว่า หกสิบ อันนี้เป็นไตระดับหนึ่ง หลายคนอายุ เก้าสิบ แปดสิบ ไตระดับ โทษ ไตระดับสอง ขอโทษทีนะฮะ ไตระดับสอง คือต่ำกว่า เก้าสิบ แล้วก็เกินกว่า หกสิบ หลายคนอายุ แปดสิบ เก้าสิบ จี เอฟ อาร์ แปดสิบ ไม่ต้องเครียด อันนี้ไม่ต้องเครียด แต่ถ้าอายุ สี่สิบ จี เอฟ อาร์ แปดสิบ เครียดแล้วฮะ เพราะว่าท่าน เอ่อ จะมีโอกาสฟอกไตได้ เพราะว่าอายุน้อยยังต้องอยู่อีกนาน ส่วนคนอายุ แปดสิบ ยังไงก็อยู่อีกไม่เกิน สี่สิบ ปี ยังไงก็ไม่ฟอก นะฮะ ส่วนคนอายุสี่สิบ อาจจะฟอกตอนอายุหกสิบ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นให้เริ่มดูแลไต ระดับสามคือ จี เอฟ อาร์ อยู่ระหว่าง สามสิบ ถึง ห้าสิบเก้า อันนี้ครับมาครึ่งทางแล้ว ท่านเดินทางมาไกลมากแล้วนะฮะ ใกล้เครื่องฟอกเข้าไปทุกทีแล้ว ระดับสามเนี่ย ประมาณสัก สามถึงห้า ปี ถ้ารักษาแบบเดิมๆ ก็จะฟอกไต ระดับสุดท้ายแล้วครับ ก่อนที่จะฟอกคือระดับสี่ จี เอฟ อาร์ ท่านอยู่ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเก้า อันเนี้ยถ้าแบบดูแลแบบผิดพลาดเลยนะครับ ปีเดียวฟอกเลย ส่วนถ้า จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สิบห้า อันนี้คือระดับสุดท้ายแล้ว ระดับต้องฟอกแล้ว ซึ่งเราจะต้องใช้เครื่องมือช่วย คือเอาเลือดของเราเนี่ยมาฟอกผ่านเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องไตเทียม หรือรับน้ำยามาฟอกเองที่บ้าน ฟอกวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟอกทุกวันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสียชีวิต อันนี้คือวิธีการที่จะช่วยเราตอนที่เราไตหมดสภาพ จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สิบห้า เพราะฉะนั้นอย่าให้ จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สิบห้า หลายคนฮะ จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สิบห้า แล้วก็ไปหาผมเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ก็ยังคง จี เอฟ อาร์ เกิน สิบห้า อยู่ เพราะดูแลตัวเองดี ก็ยังหนีจากเครื่องฟอกได้ หนีทัน แต่ว่าอันนี้จะต้องละเอียดอ่อน จะต้องพัก จะต้องฟื้นฟู จะต้องดูแล จะต้องไม่พลาดอีก เพราะว่าไตระดับห้าเนี่ย รังนกกระจาบข้างหนึ่งที่เคยมีอยู่หนึ่งล้านเนี่ย มันจะเหลืออยู่ประมาณสัก สามสี่ หมื่น คนที่เหลือไตอยู่ สามสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมยังพอช่วยได้ ถ้าเหลือไต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เลิกช่วยแล้วครับ เพราะว่ามันจะไม่มีทางแล้ว ดังนั้นท่านต้องตรวจประเมินสภาพไต ในใครบ้างครับที่ต้องตรวจประเมินก็ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยความดัน ผู้ป่วยที่ติดยา ไม่ใช่ติดยาไอ้เสพติดนะ ติดยาจากหมอ คือหมอเอ่อให้กินยาตลอด อันนี้ต้องตรวจ ผู้ป่วยที่มีความเครียดสูง ผู้ป่วยที่มีครอบครัว อะไรฮะ มีฟอกไตแล้ว ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง นะ พวกนี้มันจะเชื่อมโยงกัน ก็ให้ตรวจไตอย่างน้อยเนี่ย ปีละครั้ง ถ้ายิ่งอายุเยอะก็ต้องเป็นสักหกเดือนครั้งหนึ่ง ไม่ฉะนั้นท่านจะรู้เมื่อมันสายเกินไปนะครับ อันนี้ละคือคือข้อแนะนำนะครับ สำหรับคนที่ไตเสื่อม ท่านต้องรู้ก่อนว่า ไตท่านระดับไหน สมมติว่าไตท่านระดับหนึ่ง จี เอฟ อาร์ ท่านเกิน เก้าสิบ ท่านสามารถกินโปรตีนได้วันละไม่เกินครึ่งกิโล อันนี้น้ำหนักสดนะฮะ ไม่ใช่น้ำหนักแห้ง บางคนบอกว่ากินปลาเนี่ย ครึ่งกิโล ทำไมค่าไตขึ้นจังเลย ก็เล่นกินปลาแห้ง ปลาสดหนึ่งกิโลทำปลาแห้งได้เท่าไหร่ฮะ สองขีดเอง กินปลาแห้งครึ่งกิโลเท่ากับปลาสดสามกิโล เกินเพราะฉะนั้น อาหารกลุ่มห้ากับกลุ่มสิบเอ็ด เวลาเราอายุเกินสามสิบ ต้องเริ่มคุมจำนวนแล้ว อย่ากินมากเกิน น้ำหนักโดยประมาณก็คือประมาณสักครึ่งกิโลนะ ต่อวันนะครับไม่ใช่ต่อมื้อ ทุกชนิดรวมกันนะครับไม่ใช่อย่างละ เวลาผมบรรยายเนี่ยผมต้องคอยกันศรีธนญชัยครึ่งกิโลต่อมื้อใช่ไหมครับคุณหมอไม่ใช่ไม่ใช่วันละกิโลครึ่ง อย่างละใช่ไหมปลาครึ่งกิโลไข่ครึ่งกิโลเห็ดครึ่งกิโลใช่ไหมครับไม่ใช่ทุกอย่างรวมกัน พูดชัดนะครับ ห้ามแฉลบนะครับ ถ้าเป็นไตระดับสองเหลือสี่ขีด ไตระดับสามเหลือสามขีด ไตระดับสี่เหลือสองขีด ไตระดับห้า ไม่ไหวแล้วนะต้องมานั่งดูเลยผมต้องเฝ้าระวัง แล้วก็แก้ไข การที่เรากินอาหารโปรตีนลดลง สมัยก่อนไม่มีทางแก้ เวลาไตเสื่อม คุณหมอที่โรงพยาบาลจึงให้กินไข่ขาวบางคนก็ได้รับโควต้ามาสี่ฟองหกฟองแปดฟอง กินจนหน้าเป็นไข่ขาวเลย เพราะคุณหมอจะอัดโปรตีนเยอะๆซึ่งจะเป็นผลเสียให้ไตเสื่อมเพิ่ม วิธีการของผมเนี่ยผมลดโปรตีนลง แต่ให้ร่างกายแข็งแรง ด้วยการเอาโปรตีนเนี่ยไปสกัด นะให้เป็นกรดอะมิโน การที่เรากินโปรตีนไม่ว่าจะมาจากไข่จากปลาจากเห็ด เพราะว่าให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโน แต่การที่ท่านกินโปรตีนโดยตรงเนี่ย ท่านจะมีค่า ยู เอ็น บี ยู เอ็น หรือยูเรียเพิ่มขึ้น ซึ่งมันจะเป็นการแก้ปัญหาแบบไม่รู้จบ ยิ่งกินโปรตีนเยอะไตยิ่งเสื่อมเยอะแต่ถ้าแก้ปัญหาให้จบ คือกินโปรตีนอย่าเกินโควต้า แล้วก็เสริมด้วยสิ่งที่ร่างกายอยากได้คือกรดอะมิโนกรดอะมิโนก็มาจากโปรตีนนั่นเอง แต่ว่าไม่ต้องเอาลำไส้เราไปย่อยผมสกัดออกมาเลย สกัดเป็นกรดอะมิโนออกมา แล้วก็ทำเป็นเครื่องดื่ม ให้ท่านไปดื่ม แทนการกินเนื้อสัตว์เยอะๆแทนกินไข่เยอะๆอย่างนี้ครับไตฟื้น เพราะฉะนั้นการรักษาไตของผมเนี่ยเป็นการรักษาด้วยหลักอาหาร ที่พิสูจน์ได้และไม่ต้องรอนาน พิสูจน์ทุกสัปดาห์ ถ้ายอมทำ มีคนจำนวนมากไม่ยอมทำลูกหลานจับมาส่งเลย มานอนกับผม แล้วก็มารับคุณพ่อที่ไตดีขึ้นกลับ กลับไปอีกสองอาทิตย์กลับมาเป็นใหม่แล้ว เพราะคุณพ่อกลับไปกินแบบเดิม ก็เลยต้องถูกอาการขู่ว่าถ้ายังกินแบบเดิมอีกจะนอนที่ศูนย์ผมตลอดชีวิต ห้ามกลับบ้านปรากฏว่าได้ผลคนกลัวมานอน ก็เลยยอมเปลี่ยนพอยอมเปลี่ยนก็เลยไม่ต้องฟอกไตนะฮะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งถูกต้องเนี่ยนะฮะสามารถเคลียร์ได้พิสูจน์ได้ ไม่ใช่เรื่องลมๆแล้งๆนะครับและเรื่องโปรตีนเนี่ยท่านต้องกลับไปดูแล อย่างแรกท่านต้องรู้ว่าไตท่านเนี่ยค่าครีเอตินินเท่าไหร่ค่า จี เอฟ อาร์ เท่าไหร่นะครับอันนี้ตรวจไม่ยาก ค่าตรวจก็ไม่แพงครับไม่กี่ร้อยบาทนะครับ